สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Line Rangers นะครับ อยู่กันที่ ไอ ดี หลักของผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น pvp กันเหมือนเดิมนะ อี พี ที่หกแล้วนะครับสำหรับ pvp นะ นี่คือ อี พี ที่หกนะครับ ยาวๆนะ เดือนนี้สำหรับ pvp นะครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลย เปิดกระชากไปหมดแล้วนะ โอ้ย วันนี้ก็จบ stage event นะครับ จบไปตอน สิบโมงเช้าของวันอังคารนะ รอรับรางวัลนะครับ ตอน สี่โมงเย็น ตาม step ปกติของมันเลยนะครับ โอเค ลุย ไปลุย pvp กันดีกว่า เฮ้ย เจอ combo นี้แพ้ทุกตาเลยนะ เจอตัวบินข้ามไปสิครับ ทีมนี้ธาตุน้ำเพียบเลย ธาตุไฟมีตัวเดียวนะครับ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ อ๋อ อะไรเนี่ย ชนะสบายครับเจอทีมนี้ ธาตุน้ำเพียบเลย เพราะว่าทีมผมจะเป็น damage ธาตุไม้นะ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ธาตุไม้ก็จะเป็นมิลิโอดัส แล้วก็คาโอรินะครับ พายุม้า แช่ด้วย เดี๋ยวลอง no item ดิ อุ้ย นึกว่า นึกว่าจรวดจะไม่มานะเมื่อกี้ ตายหมดเลย ไม่แนะนำให้ no item นะครับสำหรับทีมที่ยังไม่แข็งแกร่งนะ ทีมผมก็ยังไม่แข็งแกร่งนะครับ ยังขาดตัว buff ฮิวเลือดดีๆอยู่นะ แล้วก็ตัวป่วน ตัวป่วนมีแล้วนะ ก๊อปปี้ก็ป่วนนะ ขาดแต่ตัว buff ฮิวเลือด แล้วก็ damage ธาตุน้ำนะครับ สองอย่าง ถ้าได้ damage ธาตุน้ำมาก็เจ๋งเลยนะครับ ลุ้นกันเอานะครับ เดือนหน้า โคโลโบ ต้องได้ damage ธาตุน้ำจริงๆ เออ ทีมนี้เลย ยังไงดี ลองขอตีก่อนนะครับ ไม่รู้ชนะหรือเปล่า เจอจิริวแม็ก ผมก็ชอบแพ้นะ เอาจริงๆ ผมมีธาตุน้ำราชการเลยนะ เอ้า ทีมเขามีอลิชิงกิด้วยเหรอ ลืมดู ไปก๊อปปี้ใครมาหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ผมเห็นแต่โคนี่อามาเทสึ ไม่นึกว่ามีอาริชิงกิด้วย แต่เราไม่กลัว ต้องก๊อปปี้เขามาให้ได้ น่านก๊อปปี้อลิชิงกิเข้ามาแล้ว จังหวะนี้แหละผมพลิก ถ้าก๊อปปี้เขาได้ก็คือนี่แหละครับ กระตุกครับ ตาม step ครับ ถ้าก๊อปได้ปุ๊บกระตุกแน่นอนครับ เพราะว่า เอฟเฟกต์ของ ตัวก๊อปปี้มันจะ เปล่งแสงนะครับ มันจะโหดเลยครับ มันจะก๊อปปี้ทีหนึ่งนี้ โอ้โห บอกเลยว่าเป็นสิบนะครับ ก๊อปปี้ทีหนึ่งอะ ใครมีก็ต้องรีบหานะครับ ดาวินชีนะ บอกเลย ก๊อปปี้ทีเดียวหมด map เอ้า แล้วมีเรโอดัสผมอยู่ตรงนั้นได้ไงนั่นน่ะ โอ้โห ไปอยู่กลางดง ดูครับการก๊อปปี้ ยังไงทีมผมก็ ตัวก๊อปปี้ยังใช้งานได้ดีนะครับ แต่รู้สึกจะโดน combo ความสามารถอีกแล้ว โอ้โห เสียงไก่ เสียงไก่มันขันก็ตอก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 อย่างเงี้ย ไม่รู้ผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะ น่าจะได้ยินแหละเพราะผมไม่ได้ใช้ไม้อัด ถ้าผมใช้ไม้อัดน่าน่าจะไม่ได้ยิน โอ้โห ตานี้มันจะยื้อไปไหนวะเนี่ย จะกดออโต้ก็ไม่ได้นะครับ กลัวเขาพลิก กลับมานะ เรนเจอร์เขา เรนเจอร์เขาดีนะ สามารถพลิกได้นะครับ โอ้โห ถ้ากระตุกมากก็กรอไปเลยนะครับ คลิปนี้ ไม่ต้องดูนะครับ ช่วงนี้ โอ้โห เดือดจัด อื้อหือ กว่าจะชนะ ยู สี่สอง เรนเจอร์ดีนะครับ เรนเจอร์ดี เกียร์ดีก็ โหดแบบนี้แหละ ขอส่งเกียร์หน่อยแล้วกัน นั่นไง ดูครับเกียร์ เจ็ดดาว limited ทั้งนั้น แล้วผมชนะได้ไงอะ Ranger ผม ชนะ photocopy นะครับ โอ้โห ทีมนี้อยากให้ตีเรื่องไงเนี่ย อยากให้ตีใช่ไหม จัดให้ มาสองรอบจัดให้เลยครับ ว่าจะไม่ตีสักหน่อย ทีมมีธาตุไฟแม็กสองตัวไม่อยากจะตี สุ่มมาเจอสองรอบก็ต้องอ่าก๊อปปี้นี้ได้เฉย อัยการโกดอท combo ความสามารถเขาหนึ่งตัว มีหนึ่งตัวเอง น่าจะสบาย ปล่อยตัวชิวๆ มาให้ตีก็จัดสิครับ ตอนแรกคือสงสารไงไม่อยากจะตีนะ เออ อุตส่าห์ข้ามไปละ ไม่ใช่หรอกครับ อันที่จริงก็แพ้ ที่แพ้คือว่าเขามี ธาตุไฟเจ๋งนะครับ เลยไม่กล้าตี แต่ damage ไม่ทะลุอมตะสักตัวนะ ก็เลยลองตีดูนะครับ ผลปรากฏว่า ชนะครับ โอ้โห บอกเลยว่า PVP มัน อี พี นี้ ต้องชนะทุกตานะครับ เราจะแพ้ไม่ได้ มี combo ขัดขวางการผลิต Ranger หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว ห้า โอ้โห ห้าตัวเลย ขัดขวางแร่ธาตุ สามตัวนะครับ จัดสิครับ รออะไร เราไม่กลัวที่ไหนล่ะ Ranger เรายังไม่มีเต็มทีมนะ เราไม่กลัวหรอก น่าไง ก๊อปปี้เซลลี่เด็กประถมมาได้ มันคือเซลลี่เด็กประถมนะครับ เมื่อวานผมบอกว่าเซลลี่นักเรียน เป็นเซลลี่เด็กประถมนะครับ reset cooldown เลน skill นะครับ เหมือนอลิสชิงกิเลย น่าจะเป็นที่ skill หนึ่งนะ skill reset cooldown แล้วก็ skill สองเป็น skill damage ทะลุอมตะ ผมเคยเปิดได้นะครับ ใน ไอ ดี ที่ สาบสูญไปนานกว่าสิบ สิบปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรนเจอร์ลายเรนเจอร์เพิ่งสร้างมาได้หกปีไม่ใช่เลย ไปดูคลิปเก่าๆเอานะครับ เป็น ไอ ดี เก่าของผมนะ เรนเจอร์ ไม่มีตัวใหม่เลย มีตัวใหม่แค่ซีรีส์เด็กประถม ตัวเดียวนั่นแหละ เปิดได้มานะครับ ดวงดีมาก แล้วก็โดน ใครไม่รู้นะครับ ขโมยไปนะ อย่าว่าขโมยดีกว่า เขายืมไปนะครับ แล้วก็หายไปแล้ว ไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะ ลืมมันไปซะ ความทรงจำเก่าๆ ที่เราคิดถึง แต่ตอนนี้บอกเลยว่าเราสนใจเกมตอนนี้กันดีกว่า ดูเดือดเหลือเกิน พี พี วันนี้ มาเข้มมาก มาเข้มมาก ไอดีหลัก ชนะทุกตาบอกเลย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมอ่านชื่อ คนไทยนี่หว่า ช่างมันตีไปละ ก็ถือว่าตี ขอโทษทีนะครับ ผมเห็นธงเออ สหรัฐอเมริกาหรือเปล่าเมื่อกี้ ก็เลยตีไปเลย ไม่นึกว่าจะเป็นคนไทย มาดูชื่อ เอ้า คนไทยนี่หว่า โอ้ ทีมนี้ก๊อปปี้แม็กกี้ละ โคตรกลัวเลยก๊อปปี้แม็กเนี่ย แล้วก็มีบาวสกินยูมิ เป็นตัวเก่า ที่ยังใช้งานได้ดี แต่ถ้าเจอตัวก๊อปปี้ บอกเลยว่าจุกเสียดแน่นท้อง เนี่ยก๊อปปี้ติดดีมากเลยสำหรับลีกต่ำๆ แต่ขึ้นลีกสูงไปอย่าบอกเลย อย่าหวังเลยนะครับ ก๊อปปี้แทบจะไม่ติด โอ้โห บาสกุยูมิ เจ้าช่างถึกและรุนแรงเหลือเกิน บาวยูมิมันฆ่าตัวก๊อปปี้ผมตายหมดเลย แช่ซะรีบจบครับ จบแบบพระเอกเลยตานี้ ใช้เทป เล่นมาทุกตาไม่ใช้ มาใช้เอาตาสุดท้าย โอ้โห มันยังก๊อปปี้ได้ท่านผู้ชม คิดดู มันยังจะสู้อีกเหรอ ซูมให้ดูชัดๆเลย หน้าป้อมขนาดนี้ยังจะสู้อีกเลย อัดหน้าป้อมคนนี้ยอมเถอะครับ ทีมพี่มันโหดน้อง บอกเลยพี่ จะขึ้นตำนานให้ดู ลีกเรนเจอร์แค่นี้ขึ้นตำนานนะ โดนรายงานยับ เอ้า คนไทยอีกแล้วเหรอ โอ้โห มันมีคอควายอยู่ด้านหลังนะครับเมื่อกี้ โอ้ ไม่รู้นะครับ คนไทยหรือเปล่า เอาละครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยสำหรับ PVP วันนี้ อี พี ที่หกแล้ว โอ้โห เกือบจะขึ้น เพชรสามแล้วนะเมื่อกี้ แต่ชอบก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดถูกใจคลิปนะครับ โอเค แค่นี้แหละ สำหรับ PVP วันนี้นะ อย่าลืมนะครับ วันนี้ไปรับรางวัล Stage Event ตอนสี่โมงเย็นนะครับ เลิกเรียนก็กดเข้าเกมมารับกันได้เลยนะครับ ก่อนที่ไปรับนะครับ ดูคลิปของผมก่อนนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ